ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะก็อยู่ผมเอง Kazakung นะวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการใส่ ตัวขอบตัวหนังสือนะใน Photoshop หรือมันก็เรียกในภาษาคอมภาษาอังกฤษนะเรียกว่า stroke นะ STRONK นะถ้าจำไม่ผิด อันดับแรกนะเข้ามาในโปรแกรม Adobe Photoshop เลยนะ แล้วก็เลือกไฟล์หรือมันก็กด New ก็ได้นะผมจะกดเป็น New นะ หรือจะ Open ก็ได้นะ ก็เป็น ความกว้างนะ1080 พิกเซลนะ ความสูง 720 พิกเซล ก็ประมาณนี้เลย เปลี่ยนชื่อนะ เปลี่ยนชื่อเป็น สอนวิธีการแล้วกันนะ สอน วิธีการ โอเคนะ กดโอเคเลยนะ ก็มาแล้วนะ อันดับแรกนะ ถ้าคุณจะใส่ stroke นะ คุณก็ต้องพิมพ์ตัวหนังสือก่อน ไม่ใช่นะ พิมพ์ตัวหนังสือ กดพิมพ์เลย กดตรงตัว T นะคำว่า text text แปลว่าตัวอักษรหนังสือแหละ ผมเปลี่ยนสีก่อนนะ โอเค พิมพ์คำว่าอะไรดี พิมพ์คำว่า โอเคนะทำไมตัว U มัน โอเคนะ Kazakung ไว้ตรงกลางแบบนี้นะ แล้วก็ต่อมานะ เราสามารถเปลี่ยน stroke ด้วยการคุมทั้งหมดนี้ก่อนนะ คุมทั้งหมด แล้วก็ไปที่ตรงคำว่า layer นะ เดี๋ยวผมเขียนให้ ชึบตรง layer นะ อยู่ตรงนี้ โอเค layer กดเข้าไปเลยนะ กดเข้าไปแล้วก็กดไปตรง layer style นะ ตรงนี้ให้ เอาเดี๋ยวเพิ่งสิ นั่นแหละนะ กดไปตรง layer style นะ เดี๋ยวผมใส่ให้ layer style แล้วกดไปตรงคำว่า stroke นะ ก็จะสามารถเปลี่ยนขอบตัวหนังสือได้ละ ก็ลองขึ้นมานะ นี่นะ ก็สามารถเปลี่ยนสีได้เลยก่อนอื่นเปลี่ยนสีได้เป็นสีแดงเลยก็ได้นะ เป็นสีแดงปุ๊บ นี่เป็นไซส์นะ เอาขนาดประมาณไหน ก็เอาประมาณนี้กำลังโอเคนะ แล้วก็ position นะ อันนี้เอาไซส์อยู่ข้างนอก อันนี้ inside อยู่ข้างในนะ center อยู่ตรงกลางนะ แต่สำหรับผมผมชอบ outside นะ blend mode อันนี้เป็นเกี่ยวกับเรื่องแสงตัวหนังสือนะ อันนี้ไม่ต้องสนใจ opacity นะ ความใส อันนี้ใส อันนี้เข้ม fill color อันนี้เป็น gradient นะ ก็จะเป็นแบบเป็นเงา ก็มี pattern นะ เป็นลาย ลายก็จะดู มี มันก็จะมีหลายลายนะ มีแบบ นี้ แบบนี้ แบบนี้ มีลายเป็นลายปูนลายอะไรก็ได้นะ แต่สำหรับผมผมชอบเป็น color นะ ก็ได้แล้วครับ ขอบตัวหนังสือ stroke นะ ก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้เป็นเพียงแค่นี้กันนะ ใครชอบ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะ แล้วก็เจอกัน